สวัสดีครับวันนี้นะครับแอดมิน World Map for You นะครับแล้วก็เพจแผนที่โลกนะครับ เนื่องจากว่าเราจะมา เล่าเกี่ยวกับการ ก่อเกิดรวมรัฐการเป็นประเทศอิตาลีนะครับ ซึ่งเป็นประเทศที่ รวมรัฐช้าที่สุดนะครับในบรรดามหาอำนาจที่ผ่านมานะครับ อิตาลีเนี่ยตอนเริ่มแรกเราต้องเข้าใจว่าเมื่อก่อนเป็นอาณาจักรโรมันนะครับพออาณาจักรโรมันก็เป็นอาณาจักร เล็กๆนะครับทางตอนเหนือเนี่ยเป็นของโรมัน Empire ในส่วนของ Holy Roman Empire ก็คือโรมันอันศักดิ์สิทธิ์นะครับในปีต่อมานะครับหลังจากอาณาจักรโรมันใหญ่ ล่มสลายลงนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นไม่นานก็บางส่วนทางตอนเหนือของอิตาลีซึ่งเป็นรัฐเล็กๆนะครับ ก็กลายเป็นอาณาเขตของอาณาจักรออสเตรียฮังการีนะครับ ซึ่งก็ ทำให้ในส่วนที่เป็นอิตาลีปัจจุบันนะแบ่ง อาณาเขตนะครับตามแผนที่ที่เราเห็นนะครับ ก็คือมีรัฐนะครับทางตอนเหนือก็มีของ รัฐลอมบันดีกับรัฐเวนิสนะครับเวเนเซียเนี่ยก็เป็นของออสเตรียนะครับ แล้วก็รัฐตูรินนะครับก็เป็นอาณาจักร ของซาวอยนะราชวงศ์ซาวอยแห่ง อาณาจักรซาร์ดิเนียนะครับซึ่งมีเกาะซาร์ดิเนียด้วยนะครับ แล้วก็มีรัฐเล็กๆอย่างรัฐ ฟลอเรนซ์นะครับแล้วก็รัฐ ทัส ทัสโคนีนะครับ ปามาอะไรต่างๆนะครับรัฐเล็กๆนะครับตอนเหนือนะครับแล้วก็จะมีตรงกลางก็คืออาณาจักรที่เป็นอของโป๊ปนะครับก็คืออาณาจักร สัมปาปานะครับก็คือถ้าภาษาอังกฤษก็ Papal State นะครับก็คือกรุงโรมนะครับซึ่งเป็นอาณาเขตของ พระสันตะปาปานะครับ ซึ่งเป็นผู้มีอำนาจปกครองในรัฐนี้นะครับตอนกลางของอิตาลีนะครับ ซึ่งอยู่ในภายใต้การดูแลของฝรั่งเศสอาณาจักรฝรั่งเศสสมัยนั้นนะครับ แล้วก็ทางตอนใต้นะครับก็มีอาณาจักรของ เนเปิลกับซิซิลีนะครับซึ่งเป็นชื่อว่า Two Sicily นะครับ ก็คืออาณาจักรแห่ง สองซิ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 ลีนั่นเองนะครับ ก็อันนี้อธิบายให้เข้าใจนะครับก่อนว่าก่อนจะรวมรัฐเนี่ยก็ อิตาลีแบ่งแยกกันยังไงนะครับ ก็ ในส่วนของหลังจากที่มีกระแสชาตินิยมเกิดขึ้นนะครับ ในปี หนึ่งแปดสี่แปดเนี่ยก็มีมีผู้นำนะครับที่ชื่อว่าจูเซปเป้ กาลิบัลดีนะฮะกาลิบัลดีนี่ก็ก็คือนักปฏิวัติชาวอิตาลีซึ่งเป็นอยู่ซึ่งอาศัยอยู่ทางตอนใต้นะครับของอิตาลีนะครับ ก็มีคนแนวความคิดนะครับ ที่จะรวมรัฐอิตาลีทั้งหมดนะครับ ทั้งตอนเหนือและตอนใต้นะครับ แต่ตัวเองเนี่ยก็อยู่ตอนใต้ก็รวมรัฐของตอนใต้ก่อนก็คือ ในส่วนของเนเปิลนะครับกับซิซิลีนะครับ ก็ มีแนวคิดที่จะรวมชาตินะครับ ส่วนทางตอนเหนือเนี่ยก็มีรัฐซาวอยนะราชวงศ์ซาวอยแห่งรัฐซาร์ดิเนียนะครับ ซึ่งก็ มีความต้องการจะรวมอิตาลีด้วยนะครับ แต่ติดปัญหาตรงที่ รัฐโรมันดีและเวเนเซียเป็นส่วนหนึ่งของออสเตรียนะครับ ส่วนรัฐเล็กๆก็ยังเป็นอิสระอย่างเช่นปาร์มาฟลอเรนซ์อะไรเนี่ยของ ทัสกานีอะไรเนี่ยก็ ยังยังสร้างสร้างเขาเรียกว่าสร้างสัมพันธ์เพื่อสร้างเพื่อสร้างอาณาจักรรวมรัฐได้อยู่นะครับ แต่ในส่วนของโรมันดีกับเวเนเซียเนี่ยเป็นปัญหาเพราะว่าเป็น ส่วนหนึ่งของอาณาจักรออสเตรียนะครับ ซึ่งเป็นมหาอำนาจของยุโรปณขณะนั้นนะครับ ในส่วนของซาวราชวงศ์ซาวอยนะครับ ก็มี กษัตริย์เอ็มมานูเอลที่สองนะครับ เป็นกษัตริย์นะครับ แล้วก็ มีคาวัวนะครับ ซึ่ง คาวัวเนี่ยนะครับก็ เป็นถือว่าเป็นเสนาบดีนะฮะอัครเสนาบดีของ รัฐซาร์ดิเนียนะครับแคว้นนะครับ ก็มีความคิดที่จะรวมนะครับอาณาจักรรวมรัฐเป็นประเทศอิตาลีพร้อมกันกับ ทางด้านของกาลิบัลดีนะครับทางตอนใต้นะครับ ก็ปรึกษากันนะครับ แล้วก็รวมรัฐกันนะครับ แต่ สิ่งที่จะเป็นปัญหาอย่างที่บอกนะครับก็คือ ต้องทำสงครามเพื่อแย่งพื้นที่ของโรมันดีกับเวเนเซียนะครับ แล้วก็ทำสงคราม นะครับสำเร็จนะครับ ก็มีชัยชนะเหนือ สอง เหนือออสเตรียนะครับ ในสงคราม รวมรัฐครั้งแรกของอิตาลีนะครับ ครั้งที่สองนะครับ ก็ได้ พื้นที่ในส่วนของโรมันดีและเวเนเซียในระยะแรกนะครับ จากออสเตรียนะครับ แล้วก็ ตั้งเป็นประเทศนะครับอิตาลีขึ้นมานะครับ ประกาศเป็น แต่ว่าในส่วนของรัฐ ซาร์ดิเนียเนี่ยก็ต้อง สร้างสัมพันธ์ดีทางด้านตะวันตกที่ติดกับฝรั่งเศสอาณาจักรใหญ่โดยการยก เมืองนะครับ ให้กับยกเมือง สัมนิสนะครับให้กับฝรั่งเศสนะครับ เพื่อที่จะให้รักษาความสัมพันธ์กับฝรั่งเศสนะครับโกมีสงครามรอบด้านนะครับในการประกาศเอกราช ก็เลย ยกเมืองนิสไปให้ฝรั่งเศสนะครับ หลังจากนั้นก็ คาวัวกับทางด้านของกาลิบันดีนะครับก็ รวมรัฐอิตาลีเหนือและใต้นะครับเป็นประเทศเดียวกันนะครับโดยมี รัฐสภานะครับแล้วก็มีกษัตริย์ วิกเตอร์เอ็มมานูเอลที่สองนะครับเป็น ประมุขนะครับ แต่มันก็เหมือนตรงกลางครับเหมือนตรงกลางยังมีปัญหาอยู่ก็คือมีกรุงโรม ของรัฐพระสันตะปาปานะครับ ก็ทำซึ่งฝรั่งเศสคอยดูแลอยู่มันก็ คือรวมแบบรวมๆกันก่อนนะครับแต่ว่าก็ได้นะครับก็เป็นประเทศอิตาลีในปีหนึ่งแปดหกศูนย์นะครับ แต่ว่าพอหลังจากนั้นนะครับก็เนื่องจากว่ามีสองในความคิดนะครับก็คือแนวความคิดที่ระบบราชาธิปไตยซึ่งก็อยู่ทางอิตาลีตอนเหนือ แล้วก็ทางอิตาลีตอนใต้ก็ระบอบสาธารณรัฐนะครับทำให้ก็เกิด ความวุ่นวายนะครับไม่มีเสถียรภาพในการปกครองนะครับก็มีการเขาเรียกว่าแนวสองแนวความคิดเกิดรบกันเองครับเป็นสงครามกลางเมืองนะครับ ก็ ถึงขนาดว่าทางด้านกาลิบันดีเนี่ยก็ไปถึงรัฐสภาซึ่งมีคาวัวเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ด้วยนะครับ แต่ก็เกิดจุดพลิกผันขึ้นนะครับเมื่อในวันที่หกมิถุนายนนะครับรัฐนายกรัฐมนตรีคาวัวเนี่ยก็อสันตย ก็ถึงแก่อสันอสัญกรรมนะครับ ซึ่งก็ทำให้การิบัลดีก็มีโอกาสนะครับในการสร้าง แนวความคิดสาธารณรัฐขึ้นนะครับแล้วก็มีผู้สนับสนุนมากขึ้นเรื่อยๆแต่ผลปรากฏว่าในปีหนึ่งต่อมาหนึ่งแปดหกสองเนี่ยก็ มีการจับกลุ่มการิบัลดีขึ้นนะครับซึ่งก็เกิดปัญหามากมายนะครับ แต่ช่วงระหว่างนั้นนะครับ อิตาลีเนี่ยก็ รวมชาติแบบรวมๆนะครับโดยการนำของราชวงศ์ซาวอยซึ่งราชวงศ์ซาวอยนี่สัญลักษณ์สีน้ำเงินนะครับที่เราเห็นในฟุตบอล ยูโรหรือฟุตบอลต่างๆทีมชาติอิตาลีใช้เสื้อสีน้ำเงินเนี่ยเพราะมาจากราชวงศ์ซาวอยนะครับ ก็คือราชวงศ์นะครับนี้ที่เป็นต้นกำเนิดของอิตาลีนะครับ เป็นที่มานะครับของเสื้ออิตาลีสีน้ำเงินนะครับ ที่ไม่ใช่ สีเขียวหรือสีขาวหรือสีแดงตามธงชาตินะครับ ก็มาจากเนี่ยนะครับมาจากการ ราชวงศ์ซาวอยซึ่งใช้สัญลักษณ์สีน้ำเงินนะครับ การรวมอิตาลีครั้งแรกนี่เองนะครับต่อมานะครับในปีหนึ่งแปดหกหกนะครับ ช่วงนั้นนะครับปรัสเซียนะครับซึ่งพยายามนะครับก็ที่จะรวมเยอรมันเป็นหนึ่งเดียวเหมือนกันนะครับ ก็ได้ทำการ เชิญอิตาลีเข้ามารวมเป็นพันธมิตรเพื่อส่งทำสงครามกับออสเตรียนะครับอันเนื่องมาจากว่า รัฐเวนิสนะครับส่วนเวเนเซียเนี่ยถึงแม้ว่าจะ คือมันได้ครอบครองพื้นที่ของออสเตรียไม่ไม่หมดนะครับ ก็ต้องการให้มันเบ็ดเสร็จนะก็เข้าร่วมกับ ทางด้านของ ปรัสเซียนะครับในการทำสงครามออสโตรปรัสเซียก็คือสงครามระหว่างออสเตรียกับปรัสเซียนะครับ ก็อิตาลีก็เป็นพันธมิตรนะครับ แล้วก็ในที่สุดก็มีชัยชนะครับปรัสเซียฝ่ายปรัสเซียก็มีชัยชนะ ก็หลังจากนั้นปรัสเซียก็ให้ดินแดนเวนิสนะครับเวเนเซียเนี่ยแคว้นเวเนเซียเนี่ย ก็เป็นของอิตาลีไปนะครับเพื่อรวมเป็นอาณาจักรหนึ่งเดียวนะครับ ก็ในที่สุดนะครับก็ ผลักออสเตรียออกไปนะครับ ก็ทำให้ทางด้านของ อิตาลีก็ได้เวเนเซียนะครับอย่างเบ็ดเสร็จนะครับ แต่ก็ยังมีกรุงโรมอยู่นะครับที่อยู่ตรงกลางระหว่างอิตาลีเหนือกับใต้นะครับ ก็ในที่สุดก็ เกิดสงครามระหว่างปรัสเซียกับสงฝรั่งเศสนะครับในปี หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ นะครับฝรั่งเศสเมื่อต้องทำสงครามกับปรัสเซียนะครับก็ต้องเอากองทัพนะครับที่อยู่ในกรุงโรมซึ่งดูแลพระสันรัฐรัฐพระสันตะปาปานะครับสมเด็จพระสันตะปาปาปิอุสที่เก้านะครับซึ่งณขณะนั้นนะครับของ ราชบัลลังก์เอของพื้นที่ในของรัฐ Papal State นะครับในกรุงโรมนะครับ ก็ คือฝรั่งเศสเอากองทัพออกนะครับพอกองทัพออกเนี่ยอิตาลีนะครับการนำของ กษัตริย์วิกเตอร์เอ็มมานูเอลที่สองราชวงศ์ซาวอยนะครับก็ทำการบุกยึดกรุงโรมนะครับแล้วก็ ทำการครอบครองกรุงโรมนะครับพื้นที่ตอนเหนือตอนใต้ก็จะได้รวมกันสักทีนะครับในที่สุดก็ ทำสำเร็จนะครับแล้วก็ได้กรุงโรมไปนะครับแล้วก็เป็นอิตาลีในปัจจุบันนะครับ ก็สมบูรณ์แบบนะครับโดย ราชวงศ์ซาวอยนะครับเป็นที่มาของเสื้อสีน้ำเงินที่ผมบอกนะครับ ในการแข่งขันกีฬาต่างๆนะครับ อิตาลีก็ เป็น รวมประเทศได้สำเร็จในปี หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ นะครับ อันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับจะให้ท่านผู้ฟังได้เข้าใจว่าการรวมอิตาลีเนี่ยยากลำบากเหลือเกินต้องทำสงคราม สองสาม ครั้งนะครับ กว่าจะได้เป็นอิตาลีเหนือกับใต้มารวมกันเป็นหนึ่งนะครับ ก็สำหรับผมนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับ